สวัสดีครับผมมาจากกลุ่มใหญ่มากๆ วันนี้เราจะมานำเสนอผลงาน
stamina หมด
size mini ในหัวข้อเกม Doom ใน Arduino กันครับ นี่คือสมาชิกของผมนะครับ
ร่านนี้มันหลบไม่ได้โชว์ไอ้ร่านใหญ่อะมันหลบไม่ได้เว้ย
ส่วนผมผู้นำเสนออัศวินแซ่ชิวครับ เชิญรับชมรับฟัง ผลงานโปรเจกต์ size mini ของผมได้เลยครับ ส่วนแนวคิดของผลงานของผมนะครับ พวกเราอยากให้เกมตำนานหรือเกมคลาสสิกอย่าง Doom สามารถเล่นได้บนบอร์ด Arduino Nano ที่มีสเปคเล็ก และมีข้อจำกัดสูง
มาแล้วมาแล้ว
เพื่อทดสอบทั้งความสามารถของฮาร์ดแวร์ และพวกผมที่ในการเขียนโค้ดด้วยครับผม ซึ่งส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะขึ้นตามนี้แล้วครับผม
กูเก็บของไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ส่วนมาไปด้วยวิธีการทำงานนะครับ 1. เขียนโค้ดจำลองภาพและระบบ เกมให้อยู่ในรูปแบบของ Arduino Nano สามารถประมวลผลได้ครับผมส่วน 2 ใช้จอ OLED ขนาด 128 แสดงผลภาพแบบขาวดำเรียบง่าย แต่ยังคงความคลาสสิกของ Doom อยู่ครับผม
ว้าไปก่อนเลย
3. ปุ่มกดจัดควบคุมการเคลื่อนไหวและการยิงได้ 4ครับผมแล้วเส้นเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ยิงปืนหรือ เจอศัตรูให้ดูสมจริงมากขึ้นครับผม
ไม่ใช่สองว่ะ
จุดเด่นของผลงานของผมนะครับ เป็นการนำเสนอเกมระดับตำนานที่ย่อส่วนมาอยู่ในระดับของ Arduino ที่ไซส์เล็กมากเลยครับผม แล้วก็ได้เรียนรู้ การจัดการหน่วยความจำการเขียนโค้ดแบบประหยัดทรัพยากรครับผม แล้วสุดอย่างสุดท้าย อุปกรณ์ที่ราคาช่างแสนจะถูกจะสร้างผลงานระดับ น่าสนใจได้ครับผม จริง ก่อนที่จะไปดูผลงานนะครับ จะมาเอาให้มาดูโค้ดของผลงานผมก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่คือโค้ดของผลงานผมนะครับ มีประมาณจะเลือกประมาณก็ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวให้เลื่อนลงมาถึงอันบรรทัดสุดท้ายเลย800ครับผม นี่คือโค้ดของผลงานผมครับ นี่คือผลงานของกลุ่มผมนะครับ นี่ครับผม เกม Doom นะครับ นี่จะกดเข้าไปดูให้ดูนะครับ นี่คือกดเข้าไป หน้าของเกม นี่ครับ ผมจะโชว์ นี่สามารถเดินหันหน้าทางขวาได้ แล้วก็ทางซ้ายได้นะครับผมส่วนปุ่มตรงนี้มีการเดินไปข้างหน้า แล้วปุ่มนี้เดินไปด้านหลัง ส่วนปุ่มขาวเป็นปุ่มยิงครับผม ท่านจะได้ยินเสียง นี่ครับผม คือเอฟเฟกต์เสียงยิงของเกม Doom อันนี้ผมจะเดินตามด่านนะครับ อันนี้มันจะมีมอนแล้วก็ยาให้เก็บด้วยครับผม โอเคครับผม อันนี้คือมอนนะฮะ นี่มอน ประมาณนี้ครับผม ส่วนนี้คือทั้งหมดของโปรเจกต์ size mini ของกลุ่มใหญ่มากๆครับผม จบไปแล้วกับการนำเสนอของผมนะครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังแล้วครับผม ขอบคุณครับ ว้าว